สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะป้านาจะมาพูดคุยนะคะนำเสนอเรื่องเหรียญนะคะ คุยกันเรื่องเหรียญเหรียญ เหรียญสิบบาทนะคะ เหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะคะ เหรียญพศนะคะ เอ่อ มาคุยกันเรื่องเหรียญสิบบาท จำนวนผลิตและราคาซื้อขาย ปัจจุบันที่ร้านป้านาถขายนะคะ เริ่มต้นจากพศนะคะสิบบาทนะคะพศสองห้าสามหนึ่งอันนี้แผงเขียวนะคะ อันนี้ไม่ผ่านใช้แต่เหรียญต่อจากสามหนึ่งไปแล้วทั้งหมดนะคะ จะผ่านใช้เว้นห้าเก้าหกศูนย์ที่ ยู เอ็น ซี นะคะ อันนี้ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะจำนวนผลิตนะคะ หกหมื่น เหรียญนะคะ ตอนนี้นะคะซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ยู เอ็น ซี แผงเขียวนะคะ สองห้าสามหนึ่ง สองห้าสามสอง จำนวนผลิตนะคะ เอ่อ ร้อยล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะคะ สองห้าสามสาม บ้านนั้นไม่มีนะคะ สองห้าสามสี่ เนี่ยค่ะ สองห้าสามสี่ จำนวนผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญนะคะ ป้านาขายอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ ล้างใส่ตลับนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างใส่ตลับนะคะ ขาย หกสิบ บาท สองห้าสามสี่ สองห้าสามห้านะคะ สองห้าสามห้า จำนวนผลิตนะคะ สิบห้าล้านเหรียญ ไอ้ สิบสามล้านเหรียญค่ะ สองห้าสามห้านะคะ สิบสามล้านเหรียญค่ะ ป้านาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะคะ สองห้าสามหกค่ะ จำนวนผลิตนะคะ สิบล้านเหรียญค่ะ ป้านาซื้อขายอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ยี่สิบห้า สามสิบ บาทค่ะ ใส่ตลับนะคะ ล้างแล้วใส่ตลับ ค่าตลับค่าล้างอะค่ะ สองห้าสามเจ็ดนะคะ จำนวนผลิตนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะคะ จำนวนผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทค่ะ เนี่ยค่ะที่ป้านาขายนะคะ คือค่าตลับด้วยนะคะ และค่าล้างด้วยนะคะ ก็เอ่อประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ สองห้าสามแปด สองห้าสามแปดนะคะ ห้าสิบสามล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบบาทค่ะ ค่าล้างค่าตลับ สองห้าสามเก้านะคะ จำนวนผลิตนะคะ สิบเจ็ดล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทค่ะ ค่าค่าตลับ ค่าล้างค่าตลับนะคะ สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์เป็นหาย สองห้าสี่ศูนย์นะคะ สองห้าสี่ศูนย์หาตัวอย่างไม่เจอ ผลิต เก้าล้านเหรียญค่ะ เก้าล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณนะคะ ยี่สิบสามสิบบาทค่ะ โดยประมาณนะคะ สองห้าสี่หนึ่งค่ะ สองห้าสี่หนึ่งนะคะ สองห้าสี่หนึ่งนะคะ จำนวนผลิตนะคะ เก้าแสน แปดหมื่นเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่สอง สองห้าสี่สอง จำนวนผลิตนะคะ หนึ่ง ล้าน สามหมื่นเหรียญค่ะ ซื้อขายอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ สองห้าสี่สามค่ะ จำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ ล้างใส่ตลับค่ะ สี่สาม สองห้าสี่สี่ค่ะ สองห้าสี่สี่ จำนวนผลิต สองล้านเหรียญค่ะ ซื้อขายอยู่ที่นะคะ สองสี่สี่ ซื้อขายกันอยู่ที่ สี่สิบบาทค่ะ สามสิบถึงสี่สิบบาทนะคะ สองห้าสี่ห้าค่ะ สองห้าสี่ห้านะคะ จำนวนผลิตนะคะ หกสิบเอ็ดล้านเหรียญค่ะ หกสิบเอ็ดล้านเหรียญนะคะ สองห้าสี่ห้า ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบบาทค่ะ สองห้าสี่หก สองห้าสี่หกนะคะ จำนวนผลิตนะคะ สี่สิบเก้าล้านเหรียญค่ะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทค่ะ สองห้าสี่เจ็ดนะคะ จำนวนผลิตนะคะ หกสิบสองล้านเหรียญค่ะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณยี่ สิบห้าถึงยี่สิบบาทค่ะ สองห้าสี่เจ็ดนะคะ สองห้าสี่แปดค่ะ สองห้าสี่แปดนะคะ จำนวนผลิตนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเหรียญค่ะ ซื้อขายอยู่ที่ เอ่อ สิบห้าถึงสิบแปดบาทค่ะ โดยประมาณนะคะ สองห้าสี่เก้าค่ะ สองห้าสี่เก้า จำนวนผลิตนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเหรียญค่ะ ซื้อขายอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบบาทค่ะ สองห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์นะคะ จำนวนผลิต หนึ่งร้อยสามสิบเหรียญค่ะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ สองห้าห้าหนึ่งค่ะ สองห้าห้าหนึ่งนะคะ สองห้าห้าหนึ่งหนานะคะ จำนวนผลิตนะคะ สองห้าห้าหนึ่งหนา จำนวนผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเหรียญนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเหรียญค่ะ ตัวหนานะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทค่ะ สองห้าห้าหนึ่งตัวบางนะคะ จำนวนผลิตนะคะ สิบแปดล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ หนาบางหมายถึงเสียนเล็กเสียนโตนะคะ เนี่ยค่ะ สองห้าห้าหนึ่ง ตัวบางจะจะหายากกว่าค่ะ ตัวบางเขาจะเล็ก อ่า จะผลิตน้อยกว่าค่ะ สิบแปดล้านเหรียญนะคะ สิบแปดล้านเหรียญกับ สองร้อยยี่สิบล้านเหรียญค่ะ ความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตัวหนาหาได้ทั่วไปแต่ตัวบางนี่จะหายากค่ะ สิบแปดล้านเหรียญนะคะ สองห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง สองห้าห้าสอง จำนวนผลิต ห้าสิบเก้าล้านเหรียญนะคะ ห้าสิบเก้าล้านเหรียญ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบบาทค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบบาทนะคะ สองห้าห้าสาม ม สองห้าห้าสามนะคะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญราคาซื้อขายนะคะห้าสิบบาทค่ะ ค่ะร้านป้านาถขายอยู่ห้าสิบบาทนะคะผ่านใช้ผ่านล้างใส่ตลับค่ะ ค่ะ ห้าสี่ค่ะสองห้าห้าสี่นะคะ สองห้าห้าสี่จำนวนผลิตนะคะ สามล้านเหรียญค่ะ สามล้านเหรียญร้านป้านาถขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะ
จริงใจแล้วก็มีความสุข แล้วก็ทำให้ตัวเองมีกำลังใจที่จะ
สองห้าห้าห้านะคะ
ทำสิ่งดีๆให้กับ
สองห้าห้าห้าจำนวนผลิตนะคะ
เพื่อนมนุษย์ ซึ่ง
ร้อยยี่สิบสี่ล้านเหรียญนะคะ
สิ่งที่หลวงพ่อรู้สึกได้แล้วก็คือว่าการทำ
ซื้อขายอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทนะคะแต่ถ้าค่าล้างค่าตลับก็บวกขึ้นไปนะคะสองห้าสี่
คุณงามความดีที่พ่อมีพ่อกุศลเนี่ย เป็นพัฒนากัน และความสุขที่แท้จริงอยู่ในใจเรานี่แหละ
สองห้าห้าห้า สองห้าห้าหกค่ะ สองห้าห้าหกนะคะ
ก็เลยพยายามที่จะทำบุญทำกุศลให้กับคนเรา
จำนวนผลิตนะคะร้อย หกสิบห้าล้านเหรียญค่ะซื้อขายอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทค่ะบวกค่าตลับบวก
ความดีให้มาก สอนคนไทยเรา
ค่าล้างนะคะ
ให้
สองห้าห้าเจ็ดค่ะ
ช่วยเหลือกันดูแลกันเนี่ย
สองห้าห้าเจ็ด
ก็ด้วยหลักที่ว่า พุทธองค์
จำนวนผลิตนะคะเจ็ดสิบสี่ล้านเหรียญค่ะ
เจ้า ให้เราอยู่กันด้วยหลักของเมตตา
เจ็ดสิบสี่ล้านเหรียญซื้อขายอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทนะคะ
ที่ ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อ
สองห้าห้าแปด
และชีวิตที่มีความสุขมากก็คือชีวิตที่ตั้งอยู่บนเมตตาธรรม ดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยหลวงพ่อ
สองห้าห้าแปดนะคะจำนวนผลิตนะคะเก้าสิบเอ็ดล้านเหรียญนะคะซื้อขายนะคะผ่านใช้ผ่านล้างแบบนี้นะคะสิบห้าบาทค่ะค่าตลับค่าล้างค่ะ
ต่อคนอื่นเนี่ยมันทำให้เรา
สองห้าห้าแปด สองห้าห้าเก้านะคะ สองห้าห้าเก้าจำนวนผลิตนะคะแปดสิบสองล้านเหรียญนะคะซื้อขายอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทค่ะค่าล้างค่าตลับนะคะ สองห้าหกศูนย์นะคะ สองห้าหกศูนย์ จำนวนผลิตนะคะ
อยู่แล้วแต่ว่า
สองร้อยแปดล้านเหรียญค่ะ
มีโอกาสได้ทำมากน้อย
นะคะซื้อขายตามราคาตกลงค่ะเพราะห้าสิบ
ตัวอย่างวัดดอยคุเนี่ยเป็นที่ที่
ผลิตเยอะ แล้วก็ยังพอมีหาได้ทั่วไปนะคะสองห้าหกศูนย์นะคะ
คนไทยเราจะเข้าใจได้ว่าการที่เรามาช่วย เพื่อนมนุษย์การที่มาช่วยคนไทยด้วยกันการที่มาช่วย
จะมี จะมี
คนที่ตก
ทั้งหมดนะคะ
ลำบาก
เริ่มต้นจากปีสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งสิ้นสุดที่ปี
จังหวัด
สองห้าหกศูนย์นะคะ
สุขเวลาเราได้มาเห็นผู้ป่วย ที่ได้รับการดูแล
เอ่อที่ป้านาถกล่าวมาทั้งหมดนี่คือเป็นราคาอ้างอิงจากร้านป้านาถขายนะคะ ราคาจากร้านป้านาถเลยนะคะ
มีความสุข
จะมีขึ้นลงตามราคาท้องตลาดนิดหน่อยนะคะ
ในธรรมชาติ
เอ่อในราคาที่ป้านาถพูดนี่คือป้านาถล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ล้างแบบถูกวิธีค่ะ แล้วป้านาถก็ใส่ตลับให้นะคะ พร้อมที่จะไปเก็บ
เป็น
ได้เลย หรือท่านที่จะต้องการที่จะไปจัดแผงจัดชุด
ดูมนุษย์
นะคะ ก็ติดต่อป้านาถมาเลยนะคะ แอดไลน์ป้านาถนะคะ ศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า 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 นะคะ ค่ะ
ช่วยเหลือกัน
สำหรับทริปนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตาม
กันเป็นทุกข์ในโลก
กดไลค์กดแชร์ให้ป้านาถนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กันอย่างมีความสุขมาก